สวัสดีครับ มาอัปเดตตลาดการประจำวันที่ 4 มีนาคมนะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 8:15 นาทีก็มาเริ่มกันที่กราฟแรกเลยกราฟนี้ก็คือเป็นกราฟของ BTC USDT นั่นเองนะ กราฟ BTC USDT เมื่อวานนี้ก็คือปิดค่อนข้างแดงยาวเลยนะ จากที่ดีดขึ้นไปแรงเมื่อวันก่อน และเมื่อวานก็ปิดลงมาเต็มแท่งเลยเช่นกันนะ ก็ตอนนี้ BTC USDT ก็ต้องมาดูว่าเขาจะสามารถ rebound ผ่าน 88,888 ได้หรือเปล่านะ หาก rebound ยังไม่ผ่านบริเวณ 88,888 เนี่ย ก็มีโอกาสไหลลงมาทดสอบบริเวณ 83,200 โดยประมาณนั้นเองนะ และหากบริเวณ 83,200 เขายังไม่สามารถยืนได้เขามีโอกาสลงไปทดสอบแถวประมาณ 78,200 โดยประมาณนั้นเองนะครับ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็เป็น Ethereum นะ Ethereum ก็ตามที่เคยอัปเดตไปนะว่าเขาไม่ควรจะหลุดตรงบริเวณ 2,480 โดยประมาณนั่นเอง หากเขาหลุดเนี่ยเขาอาจจะย่อลงมาทดสอบแถวบริเวณ 2,000 ได้โดยประมาณนั่นเองนะครับ ตอนนี้BTC เขายังอยากจะEthereum เนี่ยก็คือ ETH เขาจะมีโอกาส rebound ได้อีกทีก็ต่อเมื่อเขาสามารถยืนเหนือ 2,080 ได้นั่นเองนะ หากบริเวณ 2,080 เนี่ยเขายืนไม่อยู่ เที่ยวนี้อาจจะได้เห็นบริเวณแถวแถว 1,950 โดยประมาณนั้นเองนะครับ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็เป็น ADA นะ ตอนนี้ก็คือ ADA เนี่ยอย่างที่อัปเดตกันไปเมื่อวานนี้นะว่าเขาไม่ควรจะหลุดตรงบริเวณแถว 0.99 เพราะหากเขาหลุด 0.99 ก็จะลงมาทดสอบ 0.92 และเมื่อวาน 0.92 เขารับไม่อยู่ตอนนี้เขาลงมาอยู่แถวบริเวณ 0.8233 นั่นเองนะ ตอนนี้จุดเฝ้าระวังของ ADA หรือ Cardano เนี่ยเขาก็คือบริเวณ 0.81 นั่นเองนะ หากบริเวณ 0.81 เขายังยืนไม่ได้เนี่ยก็มีโอกาสไหลลงไปทดสอบแถว 0.76 โดยประมาณนั่นเองนะครับ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะ แต่หากเขายังยืนอยู่บริเวณ 0.81 ได้ก็มีโอกาส rebound ไปทดสอบแถวบริเวณ 0.85 0.86 ได้เช่นกัน ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็เป็น SET Index บ้านเรากันเนอะเมื่อวานเขาก็ปิดเป็นแดงเต็มแท่งเลยนะ เขาเรียกเป็น engulfing นั่นเองนะ ตอนนี้ก็ต้องมาระวังตรงบริเวณ 1,196 นั่นเองนะว่าเขาจะสามารถยืนได้หรือเปล่า ซึ่งเมื่อวานเขาไม่สามารถยืนได้ตอนนี้กรอบการเล่นของ SET Index บ้านเราก็คืออยู่แถวบริเวณ 1,150 จนถึงประมาณแถวๆบริเวณ 1,200 นั่นเองนะ ตอนนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันว่าวันนี้เขาจะสามารถยืนเหนือ 1,200 ได้ไหม เพราะหากเขาสามารถยืนเหนือ 1,200 ได้ก็ยังมีโอกาส rebound ได้ แต่หากเขายังต่ำกว่า 1,200 เที่ยวนี้เขาอาจจะลงไปทดสอบแถว 1,150 โดยประมาณนั่นเองนะครับ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ซึ่งตัวที่กดดัชนีเมื่อวานนี้ก็กราฟตัวนี้เลยก็คือกราฟของพี่เดลนั่นเองนะ เมื่อวานกราฟพี่เดล DELTA เนี่ยเขาก็ยังไม่สามารถยืนเหนือบริเวณ 74 บาท 50 สตางค์ได้นั่นเองนะ พอเขายืนไม่ได้เขาก็เลยมาปิดแถวบริเวณ 71 บาท 25 สตางค์ ตอนนี้เราก็ต้องมาลุ้นพี่เดลของเราว่าเขาจะสามารถยืนเหนือ 74 บาท 50 ได้ไหม เพราะหากเขาไม่สามารถยืนเหนือ 74 บาท 50 ตังค์ได้ เที่ยวนี้เขาอาจจะลงมาทดสอบแถวบริเวณ 66 บาทโดยประมาณนั่นเองนะ ตอนนี้กรอบของพี่เดลคงเล่นแถวบริเวณ 66 ถึง 74 บาท 50 นั่นเองนะ เบรกทางไหนก็ไปทางนั้น เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ส่วนกราฟนี้ก็เป็นกราฟของ GPSC นะ กราฟ GPSC เมื่อวานเขาก็ ปันผลคือ XD ออกมานะ และเขาพอ XD ออกมาเขาไม่สามารถยืน 27 บาท 50 ตังค์ได้เขามาปิดแถวบริเวณ 27 ตอนนี้แนวต้านของเขาก็คืออยู่ 27 บาท 50 ตังค์นั่นเอง หากเขาสามารถยืนเหนือ 27 บาท 50 ตังค์ได้ก็มีโอกาส rebound ได้ แต่หากบริเวณ 27 บาท 50 ตังค์เขายืนไม่ได้เขาอาจจะลงมาทดสอบ 25 บาท 75 สตางค์โดยประมาณนั่นเองนะ บริเวณนั้นคือเส้น Fibo 161.8% นั่นเอง แต่หากบริเวณ 25 บาท 75 สตางค์รับไม่อยู่เที่ยวนี้ก็อาจจะได้เห็น 25 บาทโดยประมาณนั่นเองนะ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ วันนี้ InvestDD ก็มาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้ก่อน หากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่อีกครั้งนะครับ บ๊ายบาย